365วันทำความดีไหว้พระขอพร เกิดมาทั้งทีต้องเป็นเศรษฐีให้ได้นะคะ วันนี้ค่ะมดอยู่ที่เดอะพาซิโอพลาซ่ากาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้นะคะก็จะจัดงานศิลปะนะคะ ซึ่งสวยงามมากเลย คุณหนึ่ง
สวัสดีครับ
นะคะมหา
นี่ มหาคณปตินะฮะ
คณปติค่ะ
อันนี้ผมก็ได้เราก็ได้มาร่วมงานกับพาซิโอนะฮะที่ของเฮียอ้วนชื่องานชื่อมันคือศิลปะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ภายในงานก็จะมีการรวบรวมงานศิลปะของศิลปินภายในประเทศไทยเยอะแยะมากเลยนะประมาณ500กว่าชิ้นนะครับ
ค่ะ
ก็แต่ละคนก็เนี่ยครับทำมาวิจิตรงดงามมากแต่ละชิ้นละชิ้นละชิ้น
ค่ะเพื่อนๆเนี่ยนะคะที่อยู่ทางบ้านเนี่ยนะคะ งานนี้จะจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 กันยายน
ใช่ครับ
ค่ะลองมาชมงานศิลปะนะคะ สวยๆนะ แบบนี้ที่หาดูกันได้ยากนะ
ยากครับเพราะว่า
นานๆจะมารวมตัวกันขนาดนี้
นี่เราโชคดีมากนะฮะที่ศิลปินแต่ละคนเอางานมารวบรวมให้เราดูแล้วเพราะว่ากว่าเขาจะปั้นกว่าเขาจะหล่อกว่าเขาจะลงสีทำแต่ละชิ้นเนี่ยยากมากซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะได้มาชม
ค่ะ ใช่วิจิตร ค่ะ
รวบรวมทุกอย่างเลยทั้งไทยทั้งเทพทั้งพราหมณ์
นี่ ค่ะ
ทุกศาสนารวมกันอยู่ที่นี่แหละฮะเรียกว่าพุทธศิลป์
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ ชิ้นไหนที่คุณหนึ่งจะแนะนำแบบที่เป็นไฮไลท์เลยว่าจะต้องมาชมให้ได้นะที่นี่แล้วหาดูยากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถ้าชิ้นที่ผมจะแนะนำนะฮะก็เป็นชิ้นนูนฮะอาจจะไกลหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยฮะชิ้นที่ผมแนะนำก็จะเป็นชิ้นนี้นะฮะซึ่งศิลปิน
เป็นพญาครุฑ
ใช่ซึ่งศิลปินก็คืออาจารย์เบนนาทีซึ่งจริงๆแล้วผลงานชิ้นนี้
ค่ะ
เบนนาทีเนี่ยเขาเป็นศิลปินที่ปั้นดินเผาและเขาก็เอาดินจากลำปางจากเชียงใหม่จากอะไรเนี่ย
อ๋อ
มาปั้นแล้วก็เผาเนี่ยเพื่อให้เป็นสีตามเนี้ยนะฮะ และสุดท้ายแล้วเขาก็จะมีแค่ชิ้นเดียวต้นแบบส่วนอันเนี้ยมันเป็นชิ้นบอลโลหะบอลเขาพยายามทำสีเนี่ยให้เหมือนกับชิ้นดินเผาของเขามากที่สุด
ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นชิ้นนี้แล้วก็ผมมองว่ายากมากแล้วก็
อ๋อ
ชุดนี้น่าจะเป็นกำเนิด น่าจะกำเนิดหนุมานหรือกำเนิดพญาครุฑอะไรเนี่ยฮะ
ค่ะ
เนี่ยฮะ
อันนี้จะเป็นองค์พญาครุฑกำเนิดพญาครุฑเพราะว่าศิลปะของเขาเนี่ยก็คือว่าเนี่ยจะมีเห็นไหมคะค่อยๆหล่อหลอมขึ้นมาถึงจะมาเป็นองค์พญาครุฑ
ใช่ครับ ใช่แต่
มัน
ถ้าชมงานจริงๆอ่ะถ้าเราเห็นดินเผา
หรือเป็นหนุมาน
พญาครุฑนะฮะ
นี่เป็นพญาครุฑแต่อีกองค์หนึ่งด้านนู้นก็จะเป็นหนุมาน
เนี่ย ใช่อันนี้กำเนิดหนุมานฮะ
อันนี้กำเนิดหนุมานอ๋อ
ใช่อันนี้จะเป็นชิ้นแรกของเขาชุดแรกของเขาเลย
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นกำเนิดหนุมานพอคนมีกำเนิดหนุมานเสร็จก็จะมีโอกาสซื้อต่อ
อ๋อ
ชิ้นนี้ในชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นเรื่อยๆที่เป็นของเขามา
อืมแล้วก็มาเป็นชิ้นนี้อีกนะคะ
ใช่
แล้วทำสวยมากเลยนะคะ
แต่งานจริง งานอันนี้ก็ สูสีกับงานดินเผาเลยฮะอันนี้จะสูสีกว่าพี่มดสังเกตดูเห็นปะ
อ๋อ ค่ะ โอ้
สีจะออกดินเผากว่าอันนี้มัน
ค่ะ
ออกเข้มกว่าหน่อย
ค่ะอันนั้นเป็นออกน้ำตาลอันนี้ออกเป็นน้ำตาลแดง
เนี่ย ใช่ ใช่เนี่ยอันนี้ออกดินเผาเลย เนี่ยผมเลยมองว่างานนี้หาดูยากเพราะว่า เจ้าของแต่ละคนก็ แทบจะไม่ได้เอาออกมาให้โชว์
ค่ะแล้วงานศิลปะเนี่ยนะคะที่มาแสดงโชว์ที่เนี่ยนะคะมูลค่านี่คือหลายร้อยล้านน่าจะเป็นร่วมพันล้านนะ
ใช่ใช่เยอะมากเยอะเยอะเยอะถึงฮะ
ได้ไหม ค่ะ ค่ะนานๆนะคะจะได้มีโอกาสนะคะได้มาชื่นชมงานศิลปะนะคะที่สวยๆแบบนี้แล้วก็ยิ่งใหญ่มากเลยร่วมๆ500ชิ้นนะคะ
ใช่ฮะหาชมได้ยากมากปิน30กว่าศิลปินนะฮะ30กว่าชีวิตเลยที่ออกแบบรวมๆกันก็
ค่ะ
โรงหล่อหลายๆโรงหล่อก็แทบจะโรงหล่อระดับประเทศแล้ว
มารวมตัวกันเพื่อที่จัดงานนี้ขึ้นมานะคะ
มารวมตัวกันทั้งหมด ใช่ เยอะแยะมากมายเลย มาหาชมได้แล้วส่
อันนี้มีรูปนี่มีรูปของอาจารย์เหลิมด้วยนะ
วน ใช่ใช่อันนี้จะเป็นวิษณุพงษ์หนูนันฮะ
อ่า
ที่ปั้น
ป้านอาจารย์เหลิมแล้วก็พี่ตูน
อาจารย์เหลิม แล้วก็ปั้นพี่ตูนใช่
ปั้นพี่ตูนด้วยนะคะ งานสวยๆทั้งนั้นเลย
นอกจากนั้นจริงๆมันยังมีนี่ด้วยฮะ เป็นงานนีโอที่เป็นเราทำให้ ร่วมสมัย
อ๋อ
เหมือนพวกแนวแบบิกเนี่ยเหมือนพวกอะไรเงี้ยแต่เป็นไทยแล้วก็เป็นศิลปินไทย
ค่ะค่ะ อื
paint หมดทุกอย่างเลยแล้วก็จะมีงานพวกจิวเวลรี่เล็กๆเต็มไปหมดเลยฮะ
ม เล็กๆที่เป็นแบบเครื่องประดับอะไรด้วย
ใช่เครื่องประดับห้อยคอได้อะไรพวกเนี้ยฮะ
ค่ะค่ะ
ก็อย่าลืมมาเชิญชมกันนะครับ
ค่ะงานนะคะจัดถึงวันที่ 15 กันยาค่ะที่ เดอะพาซิโอพลาซ่าที่จอดรถสะดวกสบายมากเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือศิลปะครับ